สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆ จารัตน์ครับ วันนี้เราก็อยู่ที่หน้างานเจ้าวาเลนไทน์ครับ ผมเพิ่งลงจากขับเจ้าวาเลนไทน์เมื่อกี้ครับ ครับ ดึง slope เล่นๆ แทนจารย์ชายครับตรงนี้ครับ นิดหน่อย ให้จารย์ชายกินข้าว โอ้ สวยงามครับ ก็เราเว้นตำแหน่งเอาไว้ปากล่างเอาไว้เกา slope ลงไปครับ ได้สวยงามครับ ตอนนี้คือจะขุดตรงนั้นให้มันหมดครับ ขุดดึงกลับมาแล้วก็ถาก slope ลง ถาก slope ลง นี่ก็ถาก slope ลงครับ แล้วก็เอาขี้ตม ตมตรงนี้ออก เอา เรียบร้อย จมบ่ ขึ้นได้ไหมน่ะ โอ้ เกมแล้วครับ เกมแล้ว นี่ต้องให้จารย์ชายขึ้นไปจัดการครับ เหลือไม่กี่เที่ยวก็เสร็จแล้วตอนนั้น ดึงไปสุดโน่น แล้วก็ถาก slope ลงหน่อย แล้วก็มาเก็บดินขี้ตมตรงนี้ออกครับ โว้ เดี๋ยวไปดูรถไถก่อน เอ้ย นี่อะไรนี่ หลุมอะไรนี่ ฮะ โอ้ โอ้ เกมได้ไงผู้ช่วย <laughs> เรียบร้อย เกมจ้อย โอ้ เข้าไปลึกโพด ถอยไม่ได้เลยวะ ฮะ เดี๋ยวให้เราไปเอาสลิง เก็บล็อกกันฟรีไม่ได้เหรอ
ลื่น
บ่ โอ้
ตอนนั้นจม
เกมเลยครับ อ้าว อ้าวบักต้อมอ้าว ว้าว ว้าว ถอยฝั่งนู้น หน้างานฮาฤโหดครับ เอาอันนั้นก็ติด โอ้ ไปเดินไปเอามา
แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาก็ได้
สตาร์ทยากว่ะ
ตายากเลย
เอาเรา ไอ้ขับรถไถเขาไม่จมเหรอ ฮะ เจ้าของทำจมเหรอ อ๋อ เรียบร้อย ดูครับกำลังไปลากสลิงมาแล้ว โน่น ครับมอเตอร์ไซค์ลากสลิงมาแล้วครับ อู้ ใหญ่รุ่นนี้ก็ยังติดได้เนาะ ว้า เจอสลิงใหญ่เลยทีนี้ ขึ้นไม่ขึ้น เอา เดี๋ยว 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 เดี๋ยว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  รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> อันนี้ก็เหยียบคันเร่งอยู่นั่นแหละไม่ได้มองหลังเลย มันลื่นบ่ มันลื่นบ่เมื่อกี้ เอามันเทออกทำไมล่ะ ฮะ อ๋อ ต้องกระชากหน่อยนะเนี่ย
โอ้ปิดล้อเลยวะพี่
ฮะ
ล้อหน้าเลยวะ
ปิดล้อเลยอ่ะ ขึ้นไหม
ของหน้าดึงเลยวะ
เอาข้างหน้าดึงไม่แรงหรอกต้องเอาข้างหลัง ดูอ่ะ เอาหลังเอาหลัง เอาหลัง ข้างหน้าไม่แรงหรอก ข้างหน้าดึงไม่ขึ้นดอก เอา เอา เอาไปแล้ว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  เอา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาไหมเอาไหมกระชากรอยใหม่ ไปทางไหนไปเหลี่ยมใหม่ รอยอาร์มมีตัวดึงไหม
เราไรอาไหม
อาร์มมีตัวดึงไหม
มีช่วงหลังอ่ะ
เออ
ให้มันเทเลยเราไรอาร์ม
นี่เดี๋ยวรอบักอาบน้อยซอยยิงๆครับ ดูว่าจะขึ้นได้หรือไม่ได้ เอาจานชายทำไมไม่เกาให้มันเสมอกันมาเลยนะ ใบไม้ข้างบนเอาไว้เห็นยัง โอ้ โอ้ มาขึ้นไม่ขึ้นมา ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้นมาลุ้นกันหน่อยมา
ขึ้นแล้วเลยเพราะว่ามันอยู่ข้างหลังหรอก
โอ้สลิงจะขาดป่าวะ ขาดแล้วเนาะ ลิงใหญ่ยัน
ไม่ค่อยชอบประมาณนี้ไม่ขาดเลย มาก่อน
เอาไปแล้วไป ว่ายรถดับ โอ้ โอ้ ไอ้บอยไงว่าไม่ขาด
รถผ่านเนาะพี่
อู้
รถผ่านดิ
รถผ่านบ่
ผ่านกลางเลย
อู้ ผ่านหรือเปล่า
โดนหางแล้วเมื่อกี้
ฮะ
ไอ้ขาดกลาง
นี่ โอ้สลิงมันผุแล้วเนาะ อู้
เรียกเสียว่ารถไม่อยู่เลย
สลิงยังใหญ่ไหม
มัดเอานะ
มัด
มัดเลย มัดให้มันเป็นปม
โอ้สลิงยังใหญ่ไหม ขาดเซเลย
ไม่งั้นรูด
มัดแบบไหนล่ะ
มัดยังไงมัดยังไงบ่ อยู่ไหม
มันได้ไหมล่ะคุณเต้ย
ฮะ
มันไม่ขาดหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่มัด
นี่ต้องมัดให้เป็นปมสลิง
มัดยังไงอ่ะ
ต้องถักบ่
ปม มัดปมปมใครปมมัน
อ๋อ
แล้วค่อยมามัด
ไปแล้วเมื่อกี้นะ สลิงนี้มันผุมันหมดอายุการใช้งาน ทำยังไงทีนี้ มัดยังไง เอา จังไหนเอา อ๋อ สอดมันนี่ดิ อยู่บ่ เอา ต้องค่อยๆไปก่อนนี่
เดิม
ถักเองไหม
อีกรอบ
ถักเองไหม
ถักไม่เป็นแล้วถัก
มันอยู่บ่ล่ะ
ขนาดใหญ่แล้วนะมันขาด
ลองดูก่อนไหม ล็อก คนดึงก็จะรุดแล้วนั่นน่ะ นาน <laughs>
รู้มันมัดยังไง สองอันมั้งครับ
ดึงทีละเส้นก่อนเอา เออ อยู่บนนอนี่ เอารถเหยียบไว้ก่อนได้ไหม ฮะ เอาวางบนหางเนี่ย แล้วเอารถดึงก่อน
เราหางพอแล้ว
ทอดอันนี้เซน ทอดก่อนไหม
ดึงเลยนะ มัน
เอารถดำเหยียบไว้ก่อนไหม ตอนนั้นไม่อยู่ล้อมันรุดเหมือนเดิมเลยนะ ลองดูทุกวิถีทางก่อนเอา เผื่อมันอยู่ พอดีเลย นี่จะรัดตัวนี้ไว้เลยนี่
เอา
เดี๋ยวเหยียบไว้ก่อน เจสัน เอาดึงไป ดึงไป เกาะเลยเกาะรถเลย ถึงป่ะ
ไปแล้ว หันก่อน
เบาๆเด้อเบาๆก่อน เบาก่อน ไปไปเบาๆ เอ๊ะว่าหนักเกินไปหรือเปล่า ไป อยู่ไหมน่ะ โอ้ไม่อยู่หรอก พอเอาเราปล่อยขาเลยดู ไม่อยู่ โอเคครับไม่อยู่ครับเดี๋ยวแก้ไขมัดสลิงดีๆก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ